ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก็มาถึง อี พี ที่ สิบเอ็ด แล้ว เป็น อี พี Enchantment ของ Bow นะครับ ก็ขอขอบคุณคุณโฮเคิลอีกครั้งด้วยนะครับ ก็ขอย้ำอีกรอบว่าก็ข้อมูลเป็นของปี สองพันสิบเก้า นะครับ ถ้าเกิดมันไม่ครบประการใดก็ขอโทษด้วยนะครับ ก็โบมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ มีแค่ สิบเอ็ด Enchant สำหรับใครที่ยังไม่ดู Enchantment ของ Sword และ Armor นะครับ ก็สามารถกดได้ที่ Playlist มุมขวาบนของจอได้เลยครับ ก็มาเริ่มที่อันแรกของโบเลยครับ อันแรก Aiming ก็ลูกศรน่าจะไปหาศัตรูเองนะครับ อันนี้ไม่มั่นใจเท่าไหร่ ก็อันที่สองครับ Cubism ก็มีในดาบนะครับ สร้างความเสียหายให้ magma slime แล้วก็พวก slime creeper แรงขึ้นนะครับ อันนี้ก็มีในดาบเช่นกัน อันที่สาม Dragon Hunter จะสร้างความเสียหายให้ Ender Dragon แรงขึ้นครับ มีขายอยู่ในที่ ดี เอ็น Shop เท่านั้นนะครับ ก็อันที่สี่ครับ Impaling จะสร้างความเสียหายให้ปลาหมึกและ Guardian เยอะขึ้นครับ อันที่ห้าครับ Infinity Quiver เวลาเรายิงครับ จะได้ลูกกระสุนกลับคืนมาครับ เป็นเปอร์เซ็นต์ครับ ไม่ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แบบนั้นมันก็จะโกงเกินไป อันที่หกนะครับ Piercing เวลาเรายิงไปเราจะสร้างความเสียหายเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ อันที่เจ็ดครับ Snipe ยิ่งเรายิงไกลมากเท่าไหร่ครับ เปอร์เซ็นต์มันก็จะเพิ่มตามจำนวนบล็อกครับ ยิงไปร้อยบล็อกความเสียหายก็จะเพิ่ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันที่แปดนะครับ Telekinesis เวลาเรายิง monster ตายครับ มันก็จะเก็บของให้ auto เข้ากระเป๋าให้เรา auto เลย จะใช้ไม่ได้กับบอสเช่นเคยครับ เหมือนดาบ ก็อันที่เก้าครับ Flame ลูกศรจะติดไฟครับ น่าจะใช่นะครับ เวลายิงออกไปลูกศรจะติดไฟในระยะเวลาหนึ่ง อันที่สิบครับ Power จะเพิ่มความเสียหายให้ธนูนะครับ อันที่สิบเอ็ดครับ Punch อันที่สิบเอ็ดครับ Punch เวลายิงโดนก็จะคล้ายๆดาบที่มี knockback นะครับ มันจะกระเด็นไกลขึ้น ก็ อี พี ของ Enchantment ของ Bow ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ ใครที่ยังไม่ดูคลิปเก่าก็คลิกที่มุมขวาบนของหน้าจอได้เลยนะครับ มี playlist ให้อยู่ กดเข้า playlist ไปดูได้เลยครับ ก็ขอขอบคุณคนที่ดูคลิปจนจบด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วย ขอบคุณครับ